บ้านไม้ในฟาร์ม สู่ขวัญ บูลกุล ครอง สองหมื่น ไร่ยังเดินไม่ทั่ว ที่ดิน สองหมื่น ไร่แต่ให้ลูกชายเดินเท้าเปล่า บ้านไม้ในฟาร์ม สู่ขวัญ บูลกุล วาสนาดีได้แต่งเศรษฐี เป็นคุณนายฟาร์มโชคชัย สู่ขวัญ บูลกุล ภรรยาสาวของนักธุรกิจโชคบูลกุล เจ้าของฟาร์มโชคชัยและอสังหาริมทรัพย์อีกมากมาย โดยล่าสุดในวันครบรอบแต่งงาน สิบแปด ปี สู่ขวัญและสามีคุณโชค ก็ได้ควงกันไปรับประทานข้าว พร้อมกับลูกชายสุดที่รัก น้องปราบบูลกุล ท่ามกลางบรรยากาศเรียบง่ายแต่อบอุ่น แถมงานนี้คุณโชคยังมีช่อดอกกุหลาบขาวมามอบให้ภรรยา จะต้องการอะไรไปมากกว่านี้ ประโยชน์จากใจนายหัวใหญ่แห่งฟาร์มโชคชัย โชคบูลกุลที่มีต่อศรีภรรยา สู่ขวัญ บูลกุล เจ้าแม่วลีฮิต ของมันต้องมี อันนี้ก็น่ารัก สรรพสิ่งล้วนน่ารัก ซึ่งกำลังเป็นผู้หญิงที่ใครหลายคนตกหลุมรักเข้าอย่างจังในตอนนี้ ทางนี้ไม่ใช่เพียงแค่โมเมนต์หวานๆที่นายหัวแห่งฟาร์มโชคชัย คุณโชคจะมีให้สู่ขวัญโดยเฉพาะวันสำคัญเท่านั้น เพราะถ้าใครได้ติดตามครอบครัวนี้กันเรื่อยมา ก็จะทราบกันดีว่า คุณโชคคอยเติมความหวานให้กับภรรยา รวมถึงลูกชายอยู่เสมอ การฉลองครบรอบวันแต่งงานด้วยการพาไปดินเนอร์ทุกปี วันหยุดว่างจากการทำงานก็พากันไปเที่ยว ทั้งในต่างจังหวัดและต่างประเทศ ซึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนต่างอิจฉาเลยก็คือ คุณโชคมักจะลงรูปคู่คุณสู่ขวัญในอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่บ่อยครั้ง พร้อมทั้งข้อความหวานสั้นๆ แต่น่ารักกินใจ อย่างกรณีคุณสู่ขวัญไปทำงานที่เชียงใหม่ คุณโชคก็ลงรูปภรรยาพร้อมข้อความคิดถึง หลายคนมองว่าการทำธุรกิจกับการกู้เงินเป็นของคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนำมาลงทุนในการตั้งต้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีข้อยกเว้น เช่นเดียวกับการทำของกลุ่มฟาร์มโชคชัย ที่มีปรัชญาในการดำเนินงานอย่างเคร่งครัด ด้วยการใช้เงินสดบริหารเท่านั้น เป็นผู้กุมบังเหียนในการขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆปี พลิกฟื้นธุรกิจจากภาระครอบครัวกว่า ห้าร้อย ล้าน ด้วยการเลี้ยงวัวและฟาร์มผัก ด้วยชื่อเสียงของกลุ่มฟาร์มโชคชัย ผู้ครอบครองพื้นที่แลนด์มาร์กกว่า สองหมื่น ไร่แห่งปากช่อง อาจทำให้บางคนนึกแย้งอยู่ในใจว่า เพราะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่มีความมั่นคงอยู่แล้ว จึงไม่มีความลำบาก แต่กว่าฟาร์มโชคชัยจะเติบโตและแข็งแรงได้เหมือนปัจจุบัน ก็ต้องเผชิญแบกรับภาระไม่น้อยกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้าน จนต้องตัดขายกิจการบางส่วนเพื่อนำเงินมาใช้ ก่อนจะค่อยๆฟื้นฟูธุรกิจจนสามารถกลับมาแข็งแรงได้อย่างทุกวันนี้ คุณโชคเล่าย้อน ถือว่าเราโชคดีกว่าคนอื่น เช่นการมีโลเคชั่นที่ดี มีฟาร์มโชคชัย เป็นโอกาสให้เราสามารถต่อยอดสู่ธุรกิจไปสู่ธุรกิจท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่ง และยากที่ใครจะทำอย่างเราได้ เพราะเราเริ่มมาจากการทำการเกษตร ทำปศุสัตว์ จนกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาเที่ยว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่จะสร้างขึ้นมาเองง่ายๆ หรือแม้แต่การที่เราพบกับวิกฤต ทั้งในเรื่องของปศุสัตว์หรือธุรกิจนม ทำให้เรากลับมาพัฒนาและโฟกัสในสิ่งที่ถูกที่ควร ซึ่งโอกาสหรือความเฮงในแต่ละธุรกิจหรือแต่ละคนจะแตกต่างกันไป ถือเป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยรวยเก่งครบสูตรคุณแม่ยุค สองพันสิบแปด จริงๆค่ะ สำหรับอดีตผู้ประกาศข่าวคนดัง สู่ขวัญ บูลกุล ที่ผันตัวไปทำรายการบนโลกออนไลน์ ด้านบทบาทคุณแม่เธอก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน